ยิ่งมองยิ่งลงเหมือนถูกสะกดด้วยมนตาแค่เพียงได้สบตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้าเวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินช้าขนาดแค่แลได้แต่มองเธอดันมาคลองเอาซ่อนปักลงกลางใจช่างน่ารักเกินใจ จะต้านทานฉันเองคงทนไม่ไหวเธอนั้นน่ารักเกินพ่อแม่อยากได้เป็นลูกสะใภ้ก็บอกมันหน่อยจะได้ไหมอยากควงแขนเธอต้องทำยังไง โอ้โอ้ บ้านเธออยู่ที่ใด บอกมาหน่อยได้ไหมกินข้าวกับอะไรทำไมถึงสวยจังมองเธอแค่นิดเดียวแต่ทำไมฉันเขินจังหากว่ามองนั้นไปกว่านี้มีสิทธิ์หัวใจของฉันละลายละลายหัวใจฉันกลายเป็นของเธอหัวใจมันยากจนเกินจะละเลยที่เธอจะฝากได้ไหมหัวใจดวงน้อยเปอร์เซ็นต์เต็มร้อยไม่อยากทำได้แค่แอบชอบเธอเลยหัวใจของฉันนะมันก็ว่างเกินไปถ้าหากได้เธอมาเป็นคู่เคียงกายฉันจะเป็นคนดูแลเธอไม่มีหรอกวันที่ทำเธอเสียยิ่งมองยิ่งลงเหมือนถูกสะกดด้วยมนตาแค่เพียงได้สบตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้าเวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินช้าขนาดแค่แลได้แต่มองเธอดันมาคลองเอาซ่อนปากลงกลางใจ